ดีค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภออุทุมพร จังหวัดศรีสะเกษนะคะ มาซื้อเครื่องหยอดข้าว6แถวจานคู่เดินตามแบบลูกปืนนะคะ ตัวนี้นะคะ ดูคุณลักษณะของเครื่องนะคะ ความกว้างของคานก็คือ1เมตร30 เซนนะคะ ระยะห่างจากร่องหนึ่งไปหาร่องหนึ่งก็คือปรับไว้ที่20นะคะ สามารถปรับได้นะคะ ตามใจลูกค้านะคะ ถังมี2ถังนะคะ ในถังเรานะคะ จะมีจานแบบโรยให้นะคะ แล้วเราก็จะแถมจานแบบ ดำเป็นกกให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะ ให้ลูกค้า ลูกค้าอยากเอาแบบดำเป็นกก ก็เอาจานดำเป็นกกใส่นะคะ อยากเอาแบบโรยก็เปลี่ยนออกนะคะ เอาแบบโรยใส่เข้าไปนะคะ แค่นั้นง่ายๆนะคะ ลูกค้ามาจาก อำเภออุทุมพรนะคะ จังหวัดศรีสะเกษมารับเองถึงที่นะคะ มารับเองถึงที่ถึงโกดังเลยนะคะ ถ้าคนไหนสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร 0944699224 นะคะ ของมีสต็อกไว้มากมายเต็มโกดังนะคะ ของนะคะ เต็มโกดังนะคะ มาปุ๊บสามารถ ซื้อได้ทันทีนะคะ ไม่ต้องรอสินค้านะคะ หรือจะสั่ง ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางก็ได้ง่ายๆนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็มารับถึงที่นะคะ ไหนดึงไปเลยบอกค่ะ รอขึ้นรถนะคะ วันนี้เป็นอาทิตย์วันอาทิตย์นะคะ เอาขึ้นรถ ดึงขึ้นเป็นบ่ ดึงซอยกัน ขึ้นรถลูกค้านะคะ อำเภออุทุมพรนะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ มารับถึงที่เลยนะคะ กำลังยก เครื่องขึ้นรถนะคะ เครื่องขึ้นรถนะคะ ถ้าใครอยากได้หรือสนใจก็ทักมานะคะ ที่เบอร์โทร 0944699224 นะคะ มีของสต็อกไว้มากมายเต็มโกดังนะคะ ถ้าไม่มารับเองก็ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะคะ ส่งได้ทั่วประเทศนะคะ ส่งทางไปรษณีย์เลยค่ะ ขอบพระคุณลูกค้าอำเภออุทุมพรจังหวัดศรีสะเกษมากนะคะ ที่มาซื้อสินค้าของเราถึงร้านเลยนะคะ ตอนนี้ของเดินตามนะคะ6แถวจานคู่ลูกปืนเดินตามค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ